สวัสดี FC ยามแลงพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็เล่าสู่กันฟังคือเก่าแหละพี่น้องเอ้ย คลิปนี้ก็ได้ สำหรับสังคมปัจจุบันนี้พี่น้อง ไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตามเนาะ คือเขาเรียกว่าหลายเหตุการณ์ หลายเรื่องที่ผ่านมา ก็เฮาก็เห็นๆกันอยู่พี่น้อง เห็นๆกันอยู่ว่าสังคมไทย ไม่ว่าสังคมเมืองหรือว่าสังคมบ้านนอก คือเป็น เขาเรียกว่าเป็นสังคมของสังคมสองมาตรฐานนั่นแหละพี่น้อง กะคือว่าแหละ คือผมไปเห็นข่าวเรื่องทุจริตพี่น้อง ทุจริตคอร์รัปชันสำหรับปี 69 นี้ ก็ไทยนี่ก็เขาเรียกว่าติดอันดับพี่น้อง ติดอันดับต้นๆของอาเซียนเลยนะ ของประเทศที่ทุจริตพี่น้อง ประเทศอาเซียนก็มีอยู่ 10 ประเทศเนาะ มีอยู่ 10 ประเทศ ไทยนี่ติดอันดับเกือบๆจะอันดับ 2 อันดับ 3 นะพี่น้อง <laughs> พี่น้องคิดเบิ่ง คือสิงคโปร์นี่อันดับท้ายมั้ง อันดับท้ายก็คืออันดับต้นๆเนี่ยไม่ใช่ว่าจะดีนะพี่น้องนะ คืออันดับต้น อันดับ 1 อันดับ 2 นี่คือทุจริตมากที่สุดนั่นแหละพี่น้อง ทุจริตมากที่สุด ส่วนอันดับท้ายๆเนี่ยทุจริตน้อย 1 ใน 10 ก็มีสิงคโปร์ สิงคโปร์ก็อยู่อันดับท้ายๆพี่น้อง เพราะว่าสิงคโปร์ บรูไน อะไรซุมนี้มันคือว่าเนาะ คือการทุจริตคอร์รัปชันของเขามันไม่ค่อยมีพี่น้อง ถึงมีก็มีน้อย บ่คือประเทศไทยพี่น้อง ประเทศไทยนี่ ห้วย ก็คือตามติดๆประเทศลาวนะ ตามติดประเทศลาวนะ อันดับ 3 อันดับ 4 นะ เพราะฉะนั้นก็พี่น้องก็คิดเบิ่งพี่น้อง มันก็จริงอย่างที่เขาว่าแหละพี่น้อง จริงอย่างที่เขาว่าแหละ ประเทศไทยนี่คือ อันนี้เราพูดความจริงเนาะ เว้าความจริง เราไม่ได้โลกสวย คือทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยพี่น้อง ประเทศไทยเนี่ยคือใครที่มีเงินเนี่ยพี่น้อง ใครที่มีเงินเนี่ยคือจะอยู่สบายพี่น้อง อยู่สบาย ไม่ว่าจะอยู่ในคุกก็ยังสบายพี่น้อง อยู่ในคุกก็มีคุก VIP พี่น้อง มีคุก VIP อยู่ข้างนอกก็แฮ่งสบายพี่น้อง อยู่ข้างนอกก็ยิ่งสบาย สามารถที่จะ เขาเรียกว่าซื้อได้ทุกอย่างพี่น้อง ซื้อได้ทุกอย่างสำหรับใครที่มีเงินในประเทศไทย ใครทำผิดก็สามารถทำให้เป็นถูกได้ ใครที่ทำถูกก็สามารถที่จะทำให้เป็นผิดได้ นี่แหละ มันประเทศไทยมันเป็นแบบนี้พี่น้อง มันเป็นสองมาตรฐาน เพราะนั้นเนี่ย ใครที่คิดว่าสังคมไทยในปัจจุบันนี้มัน เขาเรียกว่ามันสวยหรูสวยงามเนี่ย อันนั้นนี่อาจจะคิดผิดไปสักหน่อยหนึ่งพี่น้อง ก็คืออย่างที่ผมบอกไว้นั่นแหละพี่น้อง อย่างที่ผมได้บอกไว้นั่นแหละ คือการใช้ชีวิตในปัจจุบันนี้นะพี่น้อง การใช้ชีวิตในปัจจุบันนี้นะ เอาความจริงเลยนะ คือเราจะต้องมีเงินนะพี่น้อง เราจะต้องมีเงิน มันจั่งสิอยู่ได้พี่น้อง คือว่าง่ายๆ คือมีอาหารอย่างเดียวมันไม่เพียงพอหรอกพี่น้อง การใช้ชีวิตในปัจจุบันนี่คือมีอาหารอย่างเดียว ผมกล้าพูดเลยว่าไม่เพียงพอ แต่ถ้าพูดในหลักการเนี่ย พูดในหลักการเนี่ย คนเราเนี่ย ว่าง่ายๆ คือพูดในเรื่องที่มันเป็นไปไม่ได้นั่นแหละพี่น้อง พูดในจินตนาการนั่นแหละ ถามว่า คนเรามีแค่ปัจจัยสี่ก็อยู่ได้ มันพูดได้เลยแบบนี้แหละพี่น้อง แต่ว่าในความเป็นจริงนะพี่น้อง เรามีแค่ปัจจัยสี่อย่างเดียวเนี่ย มันอยู่ไม่ได้หรอกพี่น้อง มันอยู่บ่ได้หรอก ถึงอยู่ได้ก็อยู่แบบไม่มีอนาคตนะพี่น้อง แบบอยู่แบบหากินซามตายซื่อๆ น่ะ แม่นบ่ เพราะนั้นน่ะพี่น้อง ณ ปัจจุบันนี้ผมถึงบอกว่า ไม่ว่าเฮาสิเฮ็ดอิหยังก็ตามพี่น้อง ไม่ว่าเราจะทำอะไรก็ตาม พยายามให้มันได้เงินได้คำเข้ามาแหน่ อย่าไปตาม อย่าไปหลงกระแส อย่าไปหลงประเด็น อย่าไปจินตนาการโลกสวยว่าแนวนั้นจั่งซั้นจั่งซี้ คืออย่ามองโลกสวยจนเกินไปเนาะ เพราะว่าสังคมไทยปัจจุบันเนี่ยมันไม่ได้สวยงามอย่างที่เฮาจินตนาการไว้ เหมือนกันกับที่ผมได้บอกไว้นั่นแหละว่า คือมีหลายคน มีหลายคนที่อยากมาอยู่บ้านนอก อยากมาเฮ็ดเกษตร มักธรรมชาติ อันนั้นจั่งซั้นจั่งซี้นะ อยากกลับมาเนี่ย ผมก็บอกไว้แล้วว่า คือเราจะมองแค่สิ่งที่เราชอบอย่างเดียวมันไม่ได้ เพราะว่าหยัง เพราะว่าการใช้ชีวิตให้มันอยู่ได้นะ คือมันต้องมีเงินพี่น้อง มันต้องได้เงิน เพราะนั้นเนี่ย สิมาเฮ็ดเกษตรตามโลกจินตนาการที่เราวาดฝันไว้ คิดว่าปลูกของไว้กินเอง ไม่ต้องไปซื้อเขาเนี่ย คือไม่ต้องมีเงินก็อยู่ได้ อะไรแบบนั้นนะ คือผมบอกเลยว่า อย่าหาทำพี่น้อง อย่าหาเฮ็ดเด็ดขาด ถ้าจะทำนะมันต้องมีรายได้พี่น้อง เฮ็ด เฮ็ดเกษตรมันต้องมีรายได้พร้อมพี่น้อง มันถึงจะอยู่ได้ ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็ตาม ไม่ว่าจะอยู่ในเมือง หรือว่าอยู่บ้านนอกเฮาเนี่ย มันต้องมีเงินพี่น้อง มันต้องมีเงินถึงจะอยู่ได้ ใครที่บอกว่า โอ้ย กลับมาอยู่บ้านนอกเฮา มี บ้านไม่ได้เช่า ข้าวไม่ได้ซื้อ ในน้ำมีปลา ในนามีข้าว อันนั้นมันเป็นแค่ลมปากพี่น้อง เป็นแค่ลมปาก บอกว่าอยู่บ้านนอกเฮาบ่มีเงินก็อยู่ได้ อันนั้นเป็นแค่ลมปาก เป็นแค่คำพูดสวยหรูพี่น้อง พี่น้องลองมาใช้ชีวิตในบ้านนอกลองเบิ่งพี่น้อง พาลูกพาเมียมาอยู่ใช้ชีวิตบ้านนอกลองเบิ่ง มาใช้ชีวิตแบบไม่ต้องใช้เงินน่ะ อยู่ได้บ่ ผมกล้าท้าเลยว่า 100 ขี้หมากองเดียว เจ้าอยู่บ่ได้ดอกพี่น้อง ถ้าไม่มีรายได้เข้ามาปุ๊บเนี่ย มันจะขาด เขาเรียกว่าขาดปัจจัยในการใช้ชีวิตไปทันทีเลย เพราะฉะนั้นนะพี่น้อง ผมก็เลยมาฝากมาเตือนนะ มาเล่าให้พี่น้องได้ฟัง ให้พี่น้องได้ชม ไม่ว่าจะเป็นการใช้ชีวิตในสังคมไทยเนี่ย ในสังคมบ้านนอกเรานี่แหละ คือถ้าเจ้าบ่มีเงิน ถ้าเจ้าบ่มีบ้าน ถ้าเจ้าบ่มีรถ ก็ถูกติฉินนินทา ถูกดูถูก พี่น้องก็ไม่อยากจะนับญาติ ย้านไปกู้ยืมเงินเขาเด้ ว่าง่ายๆ คือมันเป็นแบบนี้พี่น้อง สังคมไทยมันเป็นแบบนี้นะ ใครที่จนน่ะ มีแต่คนเหยียบย่ำพี่น้อง ส่วนคนรวยเนี่ย โอ้ย มีแต่พี่น้องเข้าหาพี่น้อง คือกันกับไอ้ที่เขาบอกว่าคนรวย คนรวยนอนพักผ่อนเนี่ย คนก็ชม คนก็ว่า โอ้ อย่าไปยุ่งกับเขาเด้อ ให้เขานอนพักผ่อนสายตา ให้เขาชาร์จแบต แต่พอคนจนนอน พอคนจนนอนเป็นไง โอ้ย มึงสินอนหากินบ้านกินเมืองบ่ มึงคือบ่ลุกมาเฮ็ดมาสร้าง มันสินอนจั่งซั้น สิหาสแต็กอิหยัง มันเป็นแบบนี้เห็นบ่ ทั้งๆ ที่คือการพักผ่อนเหมือนกัน คนจนก็นอนคือกัน คนรวยก็นอนคือกัน แต่คนรวยนอนน่ะบอกว่าเขาชาร์จแบต เขาพักผ่อน อย่าไปยุ่งกับเขา แต่พอเห็นคนจนนอนเนี่ย โอ้ย มึงสินอนหาพ่อหาแม่มึงบ่ นอนกินบ้านกินเมืองบ่ คือบ่ลุกมาหากินหาสร้าง ว่าผิดอีกพี่น้อง คือนี่แหละ คือว่าง่ายคือคนจนเนี่ย คนจนเนี่ยทำอะไรก็ผิดพี่น้อง คนจนเฮ็ดหยังก็ผิด คนไม่มีเงินน่ะทำอะไรก็ผิด เพราะนั้นนะพี่น้อง ตอนมีแรง ตอนมีกำลังนะ ฟ้าวเฮ็ดฟ้าวสร้างพี่น้อง ตอนเฮามีแฮง ตอนเฮามีกำลัง มีเงินเฮ็ดนะ ฟ้าวเฮ็ดฟ้าวสร้างพี่น้อง เพราะว่าถ้าเราแก่ตัวไปแล้วเนี่ย มันสิบ่มีเวลาพี่น้อง พรุ่งนี้อาจจะไม่มีก็ได้พี่น้อง เพราะนั้นเนี่ย ทำวันนี้ให้ดีที่สุด ตอนที่เรามีแรงพี่น้อง เพราะตอนที่เราหมดแรง หมดกำลังแล้วนะ เฮาสิเฮ็ด เฮาสิสร้างอิหยัง มันก็บ่มีประโยชน์แล้วพี่น้อง เล่าสู่กันฟังพี่น้อง เล่าสู่กันฟัง คลิปนี้ก็อาจจะไม่มีสาระอะไรมากมาย ประมาณนี้ครับผม